สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ Siam Channel นะครับช่องนี้มีแต่เพื่อนครับ เพื่อนๆนักสะสมครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับแล้วก็จะมาชี้จุดสำคัญนะครับแล้วก็ให้ข้อมูลกับเพื่อนๆนักสะสมนะครับ แล้วก็ทางด้านของ Siam Channel เองยินดีรับประเมินราคาด้วย สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับต้องบอกว่านะครับมีมูลค่าสูงถึง 50,000 บาทนะครับเพราะฉะนั้นอยากแนะนำเพื่อนๆนักสะสมนะครับที่เข้ามาแล้วควรที่จะนะครับตั้งใจฟังข้อมูลดีๆก่อนทำการซื้อขายหรือส่งประเมินราคากับทางเรานั่นเอง ยืนยันอีกครั้ง Siam Channel นะครับของเรารับซื้อนะครับโดยไม่ต้องทำใบรับรองใดๆให้เพื่อนๆเสียเงินเสียทองนะครับเพราะฉะนั้นนะครับสิ่งเดียวที่เพื่อนๆต้องทำก็คือนะครับในเรื่องของการนะครับฟังข้อมูลให้ดีก่อนส่งประเมินราคาจะได้ไม่ต้องเสียเวลาซึ่งกันและกันนะครับแล้วก็ขอแนะนำนิดนึงนะครับสำหรับใครที่ไปเจอคลิปวิดีโอของอาจารย์สยามหรือเสียงของอาจารย์สยามนะครับอยู่ที่เพจอื่นนะครับที่ไม่ใช่ Siam Channel นั่นคือมิจฉาชีพนะครับที่มีการ เขาเรียกว่ารีมิกเสียงของอาจารย์สยามไปนั่นเองนะครับถ้าเกิดท่านไปเจอช่องอื่นนะครับที่ไม่ได้เขียนว่า Siam Channel แล้วก็โปรไฟล์อาจารย์สยามผู้ติดตามล้านกว่าคนนั่นคือมิจฉาชีพนะครับเพราะฉะนั้นถ้าได้ข้อมูลจากตรงนั้นแต่เป็นเสียงของอาจารย์นั้นอาจจะไม่ตรงนะครับขอแนะนำว่าควรที่จะนะครับกดติดตาม Siam Channel ไว้และคุณจะไม่ผิดหวังนะครับฝากไลค์ฝากแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับเอาละนะครับทุกคนครับเมื่อทุกคนพร้อมแล้วนะครับผมจะเริ่มการบรรยายแบบง่ายๆอยู่กันง่ายๆแบบ3แบบง่ายๆนะครับที่มีราคาเล่นหาในตลาดนักสะสมนะครับ ในส่วนของนะครับ2แบบที่จะรับซื้อในคลิปวิดีโอนี้ครับแบบแรกนะครับแบบนี้ถือว่านะครับยังไม่สูงไม่แรงเท่าไหร่แต่มีบางแบบผมให้ 50,000 นะครับมาดูแบบแรกที่เรารับซื้อก่อนนะครับ ในส่วนของเหรียญที่ด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับใครที่มีรุ่นนี้นะครับมี เรียกว่าตราสัญลักษณ์ประจำพระองค์ภปรนี้นะครับ5 ธันวาคม 2520 นะครับแล้วก็5 บาทอยู่ตรงกลางด้านล่างเนี่ยจะมีข้อความกำกับอยู่ก็คือพระชนมายุนะครับ50 พรรษา เหรียญรุ่นนี้มีอยู่2บล็อกนะครับมีทั้งบล็อกที่มีราคากับบล็อกที่ยังไม่ได้รับซื้อนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆดูด้านหน้าด้วยนะครับนะฮะสำหรับเหรียญแรกนะครับด้านหน้านะครับด้านหน้าของเหรียญนั้นนะครับไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับจะหัวตรงหัวกลับไม่เป็นไรนะครับแต่สิ่งที่เพื่อนๆต้องดูด้านหน้าของเหรียญรุ่นนี้นะครับที่สามารถประเมินราคาได้อันนี้ยังไม่ถึง 50,000 นะเหรียญนี้เดี๋ยวผมจะให้ข้อมูลเหรียญ 50,000 อีกครั้งหนึ่งนะครับดูให้จบนะครับสำหรับด้านหน้าก็จะเป็นภาพพระบรมรูปของในหลวงรัชกาลที่ 9 แบบนี้นะครับมีข้อความกำกับอยู่ก็คือรัชกาลที่ 9 นะครับในส่วนของเหรียญที่เรารับซื้อนะครับท่านต้องดูฝั่งซ้ายมือของด้านหน้าด้วย ก็คือนะครับเหรียญของเพื่อนๆต้องมีคำว่าสยามินเท่านั้นนะครับ ถ้ามีคำว่าประเทศไทยเรายังไม่ได้รับซื้อนะครับบล็อกนั้นนะครับถ้าเพื่อนๆมีด้านหน้านะครับเขียนคำว่าสยามินแล้วก็รัชกาลที่9นะครับแบบนี้นะครับแล้วก็ด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับอย่างนี้เรารับประเมินราคานะครับ5 ธันวาคม 2520 5 บาทนะครับพระชนมายุ 50 พรรษานะครับนี่คือเหรียญแรกที่เรารับซื้อ แต่มีอีกเหรียญหนึ่งนะครับที่ต้องบอกว่าเพื่อนๆนักสะสมนี่นะครับอาจจะมีก็ได้หรือไม่มีก็ได้ ผมจะให้มูลค่าสูงถึง 50,000 บาทนะครับเพราะฉะนั้นผมขออนุญาตนะครับขึ้นภาพหน้าจอให้ชมครับนี่คือเหรียญนี้ครับ ด้านหน้าของเหรียญนี้จะอยู่ในกล่องอย่างดีเลยนะครับจะมีในส่วนของข้อความกำกับอยู่ก็คือกรมขออภัยครับ5 ธันวาคม 2520 แล้วก็มีกล่องของกองกษาปณ์กรมธนารักษ์นะครับนี่คือด้านหน้านะครับ เพื่อนๆสังเกตเหรียญนี้ให้ดีนะครับแล้วด้านหลังขออนุญาตขึ้นภาพอีกครั้งหนึ่งนะครับ ด้านหลังของเหรียญเนี่ยนะครับจะเขียนคำว่า5 ธันวาคม 2520 ครับ แล้วก็ด้านล่างเขียนคำว่าพระชนมายุ 50 พรรษาครับ แต่สิ่งหนึ่งที่เพื่อนๆต้องสังเกตนะครับก็คือมูลค่าหน้าเหรียญครับ มูลค่าหน้าเหรียญของตรงนี้อยู่ที่ 5,000 บาทนะครับ เขียนว่า 5,000 นะฮะเป็นเนื้อทองคำครับเหรียญนี้ ผมสตาร์ทให้ 50,000 เลยนะครับ ถ้าสวยๆเรามาคุยกันได้อาจจะเพิ่มขึ้นอีกนะครับขอสตาร์ทที่ 50,000 เลยสำหรับเหรียญนี้เดี๋ยวขึ้นด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังให้ดูเลย นี่ฮะเหรียญแบบนี้นะครับผมให้ราคา 50,000 up นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีเหรียญแบบนี้นะครับนะที่อยู่ที่บ้านนะครับหลายคนก็อาจจะมองว่าเอ๊ะนะจะไปขายที่ไหนอะไรยังไงนะฮะก็ติดต่อมาหาเราได้นะครับหน้าเหรียญ 5,000 นะครับเป็นเนื้อน่าจะเป็นเนื้อทองคำนะครับสำหรับเหรียญนี้นะฮะสยามินนะครับเป็นเหรียญพระชนมายุนะครับ50 พรรษานะครับ5 ธันวาคม 2520 ครับใครมีก็แอดไลน์ ID ที่โชว์อยู่บนหน้าจอได้เลยครับนี่คือช่องทางติดต่อ Siam Channel นะครับท่านสามารถถ่ายภาพคมๆแล้วก็มาประเมินกับเราได้นะครับเรายินดีรับซื้อในส่วนของเหรียญที่เราประกาศรับซื้อเท่านั้นเพราะฉะนั้นเพื่อนๆควรที่จะฟังข้อมูลดีๆนะครับแล้วก็ฝากไลค์ฝากแชร์เพื่อเป็นสะพานบุญด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอกราบขอบพระคุณและสวัสดีครับ